มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒขอแสดงความยินดีต่อบัณฑิตทุกท่านที่เขารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้ ซึ่งมีข้อกำหนดและสิ่งที่ควรปฏิบัติในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรดังนี้ การแต่งกายของบัณฑิตที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิตชาย สวมชุดสากล สีกรมท่า ทรงสุภาพ และเป็นสีเดียวกันทั้งเสื้อและกางเกง ไม่มีลวดลาย เสื้อเชิ้ตข้างในสีขาว แขนยาว ผูกเนคไทสีเทา ถุงเท้าแบบยาวสีดำ รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำ ไม่มีลวดลายและโลหะ บัณฑิตหญิง ระดับปริญญาตรี แต่งกายเครื่องแบบนิสิตเสื้อแขนสั้น ระดับสูงกว่าปริญญาตรี สวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาว ทั้งสองระดับต้องกลัดกระดุมคอ ติดเข็มเครื่องหมายมหาวิทยาลัย สวมกระโปรงทรงตรงสีกรมท่า สวมถุงน่องเต็มตัวสีเนื้อ รองเท้าหนังสีดำหุ้มส้นหัวตัด สูงไม่เกินสองนิ้ว ห้ามใส่รองเท้าส้นเข็ม บัณฑิตที่เป็นพระภิกษุ ใช้จีวรสีพระราชนิยม บัณฑิตทั้งชายและหญิงที่เป็นข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และพลเรือน ให้แต่งกายด้วยเครื่องแบบปกติขาวตามสังกัดของตน รวมถึงพนักงานของรัฐและมหาวิทยาลัย ที่มีการกำหนดเครื่องแต่งกายด้วยเครื่องแบบปกติขาวในงานพิธีการ บัณฑิตทุกคนต้องสวมครุยวิทยาฐานะตามคณะที่ตนสังกัด ซึ่งจะเป็นสีและแบบที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒกำหนด ทรงผมสำหรับบัณฑิตที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ทรงผมบัณฑิตหญิง จัดแต่งทรงผมให้สุภาพ ไม่แต่งทรงผมแฟชั่น และไม่ทำสีผม ผมยาวให้เกล้าหรือรวบไว้ให้เรียบร้อย ไม่สวมวิกและตาข่ายคลุมผม ควรเก็บผมด้านข้างใบหน้า เพื่อความเหมาะสมสวยงามในการถ่ายภาพและถวายความเคารพ ทรงผมบัณฑิตชาย จัดแต่งทรงผมให้สุภาพเรียบร้อย และไม่ทำสีผม ไม่ปล่อยผมยาวรุงรัง หรือแต่งทรงผมแฟชั่น และไม่ไว้หนวดเครา การถวายความเคารพ บัณฑิตชายและบัณฑิตชายที่สวมเครื่องแบบปกติขาว ปฏิบัติโดยเริ่มจากการยืนตัวตรง เท้าชิด แขนแนบลำตัว หันหน้าไปยังที่ประทับ ก้มศีรษะ พร้อมโค้งตัวไปถึงเอว ตามองปลายเท้าและยืดตัวขึ้น ทำด้วยจังหวะที่นุ่มนวล ไม่ช้าหรือเร็วเกินไป บัณฑิตหญิงและบัณฑิตหญิงที่สวมเครื่องแบบปกติขาว ถวายความเคารพด้วยการถอนสายบัวปฏิบัติดังนี้ ชักเท้าซ้ายไปด้านหลังเยื้องเท้าขวาเล็กน้อย งอเข่าขวา ย่อตัวต่ำลงเล็กน้อย ประสานมือขวาทับมือซ้าย บนหน้าขาข้างขวาเหนือเข่า วิธีการรับปริญญาบัตร บัณฑิตยกแขนขวาขึ้นให้แขนท่อนล่างขนานกับพื้น และนิ้วทั้งห้าอยู่ชิดกัน ปรับระดับความสูงต่ำ ให้ข้อมืออยู่ระดับเดียวกับใบปริญญาบัตรที่วางอยู่บนผ้าทิพย์หน้าแท่นที่ประทับ และรับปริญญาบัตรโดยให้นิ้วหัวแม่มืออยู่ด้านล่าง ตรงกลางใบปริญญาบัตรด้านหน้า นิ้วชี้อยู่ที่สันปกปริญญาบัตรด้านล่าง และอีกสามนิ้วที่เหลืออยู่ด้านหลังของใบปริญญาบัตร แล้วรับใบปริญญาบัตรมาแนบลำตัวด้านหน้า การลุกจากที่นั่งและการเดินเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ให้บัณฑิตดูสัญญาณจากอาจารย์ผู้นำแถว ซึ่งจะหันหน้ามาทางบัณฑิต และส่งสัญญาณให้บัณฑิตทุกคนในแถวลุกขึ้น อาจารย์ที่นำแถวหันกลับมาถวายความเคารพพร้อมบัณฑิตในแถวทุกคน บัณฑิตเดินออกจากที่นั่งเป็นแถวเรียงหนึ่งขึ้นบนเวที ขณะขึ้นบนเวที บัณฑิตต้องเดินตัวตรง แขนแนบลำตัว ไม่แกว่งแขนและไม่เกร็ง ตำแหน่งต่างๆบนเวที บนพื้นเวทีจะมีตำแหน่งแสดงเครื่องหมายเป็นระยะระยะ รวมทั้งสิ้น สิบสอง ตำแหน่ง มีรายละเอียดที่เกี่ยวกับการถวายความเคารพบนเวที และการเดินในตำแหน่งต่างๆ ดังนี้ ตำแหน่งถวายความเคารพบนเวที มี สาม ตำแหน่ง ใช้สัญลักษณ์สีเทา คือตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สิบ และตำแหน่งที่สิบสอง วิธีการเดินบนตำแหน่งต่างๆ ตั้งแต่ตำแหน่งที่หนึ่งถึงตำแหน่งที่สิบ มีระยะห่างตำแหน่งละสองก้าว ให้บัณฑิตเริ่มก้าวเท้าซ้าย ก้าวเท้าขวา และก้าวเท้าซ้ายเข้ามาชิด ก้าวเช่นนี้เป็นแถวตรงเดินขนานกับขอบเวที ยกเว้นตำแหน่งที่สองและสิบ ให้บัณฑิตหญิงก้าวเท้าขวาเหยียบบนจุดสัญลักษณ์ที่เป็นสีเทา แล้วชักเท้าซ้ายไขว้ถอนสายบัวทันที ชักเท้าซ้ายไปด้านหลังเยื้องเท้าขวาเล็กน้อย งอเข่าขวา ย่อตัวต่ำลงเล็กน้อย ประสานมือขวาทับมือซ้าย บนหน้าขาข้างขวาเหนือเข่า บัณฑิตหญิงก้าวเท้าซ้าย ก้าวเท้าขวา ชักเท้าซ้ายถอนสายบัวที่ตำแหน่งที่สอง จากนั้นก้าวเท้าซ้าย ก้าวเท้าขวา ก้าวเท้าซ้ายเข้ามาชิด เป็นแถวตรงขนานกับเวที บัณฑิตชายเริ่มก้าวเท้าซ้าย ก้าวเท้าขวา แล้วก้าวเท้าซ้ายเข้ามาชิด พร้อมถวายความเคารพทันที บัณฑิตพึงระวังไม่เว้นว่างตำแหน่งที่อยู่ข้างหน้า โดยพยายามก้าวให้สอดคล้องกับการก้าวเท้าของบัณฑิตที่อยู่ข้างหน้า หากเป็นช่วงระยะที่เปลี่ยนคณะ หรือมีตำแหน่งว่างมากเกินหนึ่งตำแหน่ง บัณฑิตไม่ต้องเดินก้าวแล้วเอาเท้ามาชิด แต่ให้เดินปกติไปต่อบัณฑิตที่อยู่ข้างหน้าด้วยความเร็วและอยู่ในอาการสำรวม การเข้ารับปริญญาบัตร ตำแหน่งที่ สิบเอ็ด สัญลักษณ์สีเขียว เป็นตำแหน่งที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรปฏิบัติตนดังนี้ บัณฑิตหญิง ตำแหน่งที่ สิบ สัญลักษณ์สีเทา ให้ถอนสายบัวโดยปฏิบัติดังนี้ ตำแหน่งที่ เก้า เฉียงตัวเข้าที่ประทับ ก้าวเท้าขวาไปตำแหน่งที่ สิบ ชักเท้าซ้ายถอนสายบัว ยกตัวขึ้น ก้าวเท้าซ้าย ขวา ไปตำแหน่งที่ สิบเอ็ด สัญลักษณ์สีเขียว ยกมือขวาขึ้น รับพระราชทานปริญญาบัตรมาแนบลำตัวด้านหน้าระดับอก เมื่อรับใบปริญญาแล้ว ให้ถอยหลังมาตำแหน่งที่ สิบสอง สัญลักษณ์สีเทา ถอยเท้าเฉียง สี่สิบห้า องศา เริ่มจากเท้าขวา ซ้าย ขวา แล้วชักเท้าซ้ายไปด้านหลัง ถอนสายบัวยกตัวขึ้น แล้วหมุนตัวขวาออก ลงจากเวที จากตำแหน่งที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง มีจำนวน สามก้าว บัณฑิตชาย ตำแหน่งที่ สิบ สัญลักษณ์สีเทา ให้คำนับโดยปฏิบัติดังนี้ ตำแหน่งที่ เก้า เฉียงตัวเข้าที่ประทับ ก้าวเท้าซ้ายไปตำแหน่งที่ สิบ โค้งคำนับ และก้าวเท้าซ้ายไปตำแหน่งที่ สิบเอ็ด สัญลักษณ์สีเขียว ยกมือขวาขึ้นรับพระราชทานปริญญาบัตรมาแนบลำตัวด้านหน้าระดับอก เมื่อรับปริญญาแล้ว ให้ถอยหลังมาตำแหน่งที่ สิบสอง สัญลักษณ์สีเทา ถอยเท้าเฉียง สี่สิบห้า องศา เริ่มจากเท้าขวา ซ้าย ขวา แล้วดึงเท้าซ้ายมาชิด ถวายคำนับ หมุนขวา แล้วเดินลงจากเวที จากตำแหน่งที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง มีจำนวน สามก้าว ขอให้บัณฑิตปฏิบัติด้วยความสำรวม ระวัง เดินกลับเข้าที่นั่งของตน โดยถวายความเคารพก่อนแล้วจึงนั่ง ผู้แทนบัณฑิตกล่าวคำปฏิญาณ ผู้แทนบัณฑิตลุกจากเก้าอี้ ถวายความเคารพ แล้วหันไปทางบัณฑิตที่นั่งในหอประชุม บัณฑิตทุกคนลุกขึ้น ถือใบปริญญาบัตรด้วยมือขวาแนบอก ทุกคนในหอประชุม ถวายความเคารพพร้อมกัน ผู้แทนบัณฑิตเดินไปที่ไมโครโฟนที่ตั้งอยู่หน้าแท่นที่ประทับ และกล่าวนำบัณฑิตปฏิญาณตน
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชวโรกาสกล่าวนำบัณฑิตปฏิญาณตน ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวกมลดาคุ้มญาติ ขอกล่าวคำปฏิญาณตนต่อที่ประชุม อันมีพระรัตนตรัย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
เมื่อจบทุกคนถวายความเคารพพร้อมกันและยืนอยู่ ส่วนผู้แทนบัณฑิตจะเดินกลับไปยังที่นั่งของตน บัณฑิตทุกคนยังคงยืนอยู่กับที่ ขณะนั้นทุกคนในบริเวณพิธีลุกขึ้นยืนเพื่อรอรับพระราโชวาท
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประจำปีนี้ ขอแสดงความชื่นชมต่อบัณฑิตทุกคนที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จ ในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออวยพรให้บัณฑิตทุกคนและทุกท่านที่มาประชุมพร้อมกันณที่นี้ มีความเจริญมั่นคงในชีวิต พร้อมทั้งความผาสุกสวัสดีจงทั่วกัน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินลงจากแท่นที่ประทับไปทรงกราบพระที่โต๊ะหมู่บูชา ขณะนั้นทุกคนถวายความเคารพเป็นการส่งเสด็จพระราชดำเนิน เมื่อสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเข้าห้องประทับพักเรียบร้อย และเพลงสรรเสริญพระบารมีจบ ให้บัณฑิตทุกคนทยอยออกจากหอประชุมอย่างรวดเร็ว และเป็นระเบียบ เพื่อไปตามแถวด้านหน้าอาคารกีฬาหนึ่ง ส่งเสด็จพระราชดำเนิน